สวัสดีแฟนๆ The Intelligence ทุกท่านค่ะ The Intelligence พาเที่ยววันนี้จะขอพาทุกท่านไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายกค่ะ เขื่อนขุนด่านปราการชล เป็นเขื่อนคอนกรีตอัดบดที่ยาวที่สุดในโลก มีความยาวรวม สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมตร ความสูงจุดสูงสุด เก้าสิบสาม เมตร และมีความจุน้ำสูงถึง สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร เขื่อนนี้รองรับน้ำมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ผ่านน้ำตกเหวนรกลงสู่อ่างเก็บน้ำ เพื่อกักเก็บและระบายน้ำลงสู่แม่น้ำนครนายก เหตุผลที่ต้องมีการสร้างเขื่อนที่บริเวณนี้ เพราะว่าลักษณะภูมิประเทศเป็นหุบเขาแคบ พื้นที่ลาดชันและที่ราบกว้างใหญ่ ทำให้เมื่อฝนตกในฤดูฝน น้ำจะไหลบ่ารุนแรง และท่วมขังพื้นที่เกษตรของชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ต่ำ ส่วนในพื้นที่ลาดชันก็ไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ พอฝนไม่ตกก็เกิดความแห้งแล้ง จนในวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้พระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงสร้างและก่อสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชลขึ้นมา ทำให้สามารถแก้ปัญหาการใช้น้ำของเกษตรกร ลดปัญหาดินเปรี้ยว นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาและแหล่งประมงน้ำจืดขนาดใหญ่อีกด้วย การมาเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชล นิยมมากันในช่วงฤดูฝน เนื่องจากจะมีการระบายน้ำมากกว่าปกติ นักท่องเที่ยวจึงนิยมมาล่องแก่ง เล่นน้ำ หรือปั่นจักรยานกัน กิจกรรมที่นักท่องเที่ยวนิยมทำ มีสองกิจกรรม อย่างแรกคือการนั่งรถหรือปั่นจักรยานชมวิวบนสันเขื่อน โดยมีวิวด้านหนึ่งเป็นภาพมุมสูงของเขื่อนที่ถูกภูเขาโอบล้อม และอีกด้านหนึ่งเป็นวิวเมืองจังหวัดนครนายก อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการลงไปเล่นน้ำบริเวณอ่างเก็บน้ำ เที่ยวชมภูเขาและน้ำตกที่สวยงาม โดยมีไฮไลท์สำคัญเช่น น้ำตกช่องลม น้ำตกผางามงอน น้ำตกคลองคราม หวังว่าทุกท่านจะชอบแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงาม และมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจอย่างเขื่อนขุนด่านปราการชลกันนะคะ ครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ